ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เพิ่มเสียงการแจ้งเตือน เนี่ย ไอตัวที่แหล่งที่มาจากการแจ้งเตือนตัวเนี้ย ไหนวะ นี่ตัวนี้ที่ widget ที่มันจะมีการแจ้งเตือนเป็นเสียงแบบว่าผู้ติดตามหรือว่าส่งของขวัญนะครับ ก็ง่ายๆเลย เข้าเสียงแจ้งเตือนก่อนนะครับ ตั้งค่านะ
กดติดตามเฉยขอบคุณครับ
เห็นไหม แบบเนี้ยครับ ที่ผมทำไว้ คือผมจะทำแค่เฉพาะผู้ติดตามนะครับ ของขวัญนี่ผมไม่ได้เปิดไว้เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนของขวัญ ผมเอาแค่ผู้ติดตามนะ ก็เนี่ยมันจะมีให้ใส่เสียงหลายอย่างครับ มันจะมีเสียงของ TikTok ด้วยก็มีนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ผมบันทึกลงเอาไว้
กดติดตามเฉยขอบคุณครับ
ก็วิธีการง่ายๆครับ เดี๋ยวเขาตั้งค่าก่อนเลย กดเข้าตั้งค่าครับ แล้วก็อัปโหลดเสียงครับ เนี่ยแล้วก็เอามาเลย จะอัปโหลดเสียงแล้วก็หา เนี่ย เราจะยังไม่มีไฟล์พวกไฟล์เสียงใช่ไหม เนี่ยเราสามารถหาไฟล์เสียงมาได้ ผมจะถ้าเป็นมือถือเนี่ย ผมว่าแนะนำนะ ให้อัดจากมือถือแล้วก็ เอาไฟล์เสียงตัวนั้นน่ะมาเขาเรียกว่าไงวะ เอามาลงในอัพลงไดร์แล้วก็มาดาวน์โหลดใส่ใน PC อีกทีครับ หรือว่าจะเป็น ไม่มันทำได้แค่ PC นั่นแหละเราจะไปอัดจากมือถือแล้วส่งมาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะอัดจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ ก็ง่ายๆครับ เนี่ยมันจะมี Sound Record นะของคอมพิวเตอร์ครับ กดเข้าไปเลย ไอ้ตัวนี้จะเป็น Sound Record เอาไว้บันทึกเสียงนะ อันนี้เผื่อใคร บันทึกเสียงไม่เป็นในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า สวัสดีครับ ขอบคุณที่ตามผมนะครับ <laughs> ขอบคุณ เป็นเสียงแล้วไหนลองฟังเสียงสิขอบคุณที่ ตามผมนะครับ <laughs> ขอบคุณ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อ เสียง ติดตาม เสียงติดตามเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยครับ จากนั้นเนี่ยผมจะ แชร์เขาเรียกว่าแชร์นะ กดแชร์นะ ผมต้องถูกไหมวะเดี๋ยวดูกัน มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะเสียง record โอเค กดแชร์ ไม่ใช่สิ เราต้องกดเขาเรียกว่า show folder show in folder เนี่ยเสียงอยู่ตรงนี้ครับ ผมแนะนำว่าให้เรา copy หรือว่าตัดมาก็ได้นะครับ ผมจะเอามาใส่ในช่องนี้แล้วกัน เพื่อความที่จะให้มันหาง่ายๆนะประมาณนี้นี่ อันนี้คือเสียงที่เราได้มาแล้ว ฟังดูนะ ได้ยินไหมมันโหลดช้านิดนึงครับ โหลดโปรแกรมช้านิดนึงครับรอสักครู่เด้อ ขอบคุณที่ตามผมนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วเราก็เข้า TikTok มา TikTok Studio นะจากนั้นก็ นี่ เห็นไหมเดี๋ยวเลือกก่อนเลือกใหม่ก่อนนะ อ่ะกดเข้าไปก่อน อ่ะกดตั้งค่าการแจ้งเตือนเสียงครับแล้วก็อัปโหลดครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์เสียงที่เราบันทึกเอาไว้ฮะ อ่ะนี่เสียงติดตามอ่ะกดเข้าไป ลองฟังดูนะขอบคุณที่ตาม
เราสามารถตัดต่อมันได้ครับ
สามารถตัดต่อมันได้ครับให้มันสั้นหรือว่า ไม่เอา ตอนที่มันเรียกว่าไงที่เราไม่เอาอ่ะเราตัดออกได้ครับ ก็ประมาณเนี้ย
ขอบคุณ
อ่ะประมาณนี้ครับ เอ้ย อ๋อมันต้องเสียงยาวกว่า2 วิ คุณสามารถ ตัดไฟล์เสียงอ๋อเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้เหมือนว่า อ๋อมันจะยาวเกินไปนะครับ เราต้องประมาณ2 วินะ
ผมนะครับ <laughs> ขอบคุณ
1ถึง 2 วิ นี่เดี๋ยวผมเอาตัดประมาณ2 วินะ
ผมนะครับ
ขอบคุณที่ตามผมนะครับอ่ะเอา2 วิพอครับ ปั๊บ ประมาณนี้น่าจะพอดีนะอัปโหลดได้ เหมือนจะเสียงยาวไปนะเมื่อกี้ เอาละลองอัปโหลดดูครับ มันจะเข้าให้ไหม เสียงการแจ้งเตือนอยู่ระหว่างการตรวจสอบทีนี้เราก็รอการตรวจสอบสักครู่ครับอ้าว รอ เนี่ยถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะ ขึ้นตรงนี้เลยเฮ้ยอันนี้เสียงอะไรเนี่ยผมทำไว้นะ
ขอบคุณจ้าที่ติดตามฉันนะ
อันนี้ผมก็ทำไว้อีกอันหนึ่ง เราก็รอดูนะว่ามันจะโหลดเสร็จตอนไหนแล้วก็เข้าดูเรื่อยๆ
ขอบคุณที่ตามผมนะครับ
ยัง ติดตามผมนะครับ รอครับรอทีนี้ก็รอ ถ้าเกิดว่ามันตรวจสอบเสร็จเดี๋ยวจะอัปโหลดขึ้นมาตรงนี้เลย รอดูสักครู่นะ อันนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ เผื่อผมจะสอนลัดหรือว่าสอนงงหรือเปล่า นะ วิธีการอัปโหลดไฟล์เสียงก็ง่ายๆตามที่ผมสอนเลยครับง่ายๆเลย ก็คือเราจะไปอัดจากเสียงในมือถือแล้วก็ดาวน์โหลดมาลงคอมพิวเตอร์หรือว่าเราจะอัดจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ เอาไฟล์มาลงเลยประมาณนี้แต่ว่าถ้าทำจากคอมพิวเตอร์เลยก็ง่ายครับไม่ต้องไปยุ่งยากที่จะ อัดจากมือถือแล้วก็เอามาลงในคอมพิวเตอร์อีกอันนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยแต่ว่าถ้าทำในคอมก็ง่ายเลยแค่ย้ายไฟล์ เหมือนยังไม่เสร็จนะครับแป๊บหนึ่งนะ เสร็จหรือยัง เหมือนจะเสร็จแล้วหรือเปล่า ยังไม่เสร็จนะครับ รอ ขอบคุณที่ตามผมนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะ ออกเข้าตั้งค่าใหม่นะครับอ่ะเข้าใหม่แล้ว
กดติดตามเฉย ขอบคุณครับ
อ่ะนี่ไงมาแล้ว นี่เสียงที่อัดไว้นะครับ ขอบคุณที่ตามผมนะครับ
ตามผมนะครับ
<laughs> อันนี้สามารถเพิ่มและลดเสียงได้นะ ขอบคุณที่ตามผมนะครับ <laughs> อันนี้คือเสียงการแจ้งเตือน เวลาคนมาติดตาม หรือว่าเนี่ยเราจะ ขั้นต่ำอยากให้มีเสียงเท่าไหร่ก็เลือกได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำเอาแค่หนึ่งนี่แหละ พอดีแล้ว เพราะว่าเราต้องการผู้ติดตามแค่หนึ่งคนในการเปิดเสียงนี้ ก็คือผู้ติดตามทุกคนที่กดติดตามเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงนี้นั่นเอง
ขอบคุณที่ ตามผมนะครับ
ประมาณนี้ครับ ส่วนเสียงแจ้งเตือนของขวัญก็เราก็เนี่ยเอามาใส่ได้เหมือนกันครับ เสียงอื่นๆนะ อันนี้เป็นของ TikTok เลยนะครับ หรือว่าถ้าจะไปหาจากเว็บอื่น ที่มันเป็นลิงก์ก็อันนี้เราไปหาดูได้ เนี่ยเราสามารถตั้งค่าอะไรได้เยอะแยะเลยสำหรับการแจ้งเตือนใน Live Stream นะ อันนี้เป็นแบบว่าพื้นฐาน basic นะครับ เผื่อใครแบบว่าทำไม่เป็นหรือว่าอัปโหลดเสียงไม่เป็นนะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาใน YouTube ว่า เอ้ย มันอัปโหลดเสียง ลงไลฟ์ยังไงครับ Live Studio อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าอยากให้สอนตรงอื่นๆเนี่ยก็ บอกมาได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะสอนตรงไหนดี ผมสอนได้แค่ตามความรู้สึกแล้วก็ตามที่ความเข้าใจของผมนะ ไม่รู้ว่าผมไปดูคนอื่นมาก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเขาก็สอนดี แต่ว่าถ้าใครอยากรู้จากผมก็จะสอนให้ แค่บอกมาว่าจะเรียนรู้ตรงไหนนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะไอใน live stream เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเยอะก็ได้ครับ แค่เราต้องสร้างฐานผู้ชมแบบว่าเอาแบบมันเป็นตัวเราอ่ะ อย่างเช่นแบบทำคลิปไปก่อนเรื่อยๆ เอาให้มันเป็นแบบว่าเฮ้ยคนจำได้แล้ว ถ้าคนจำได้เขาจะมาดูคลิปเราครับ อย่างผมเนี่ยคนก็เข้ามาดูก็ ทุกคนก็จำได้ แต่ว่า อาจจะไม่ได้ feed แล้วเข้ามาดูเยอะขนาดนั้น แต่ว่าบางครั้งก็จะอาจจะมา 30 20 40 คนเยอะๆ มันก็เป็นแล้วแต่ช่วง แล้วก็ความสม่ำเสมอของเราในการทำคลิปด้วย เพราะว่าการทำคลิปเนี่ย มันสอดคล้องกับ live stream เลยนะ ไม่ใช่ว่าไลฟ์อย่างเดียว แล้วไม่ทำคลิปเลยมันก็ไม่ได้ เราต้องทำควบคู่กันไปนะสำหรับ TikTok อันนี้คือการแนะนำนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ มีคนขอก็เลยมาสอนนิดๆหน่อยๆครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นความรู้ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็นะคอมเมนต์ได้ สวัสดีครับ